เขาไหนก็ว่าจักไว้เนาะ
มันบ่เข้าใจความหมาย
บ่ว่าแต่ผู้นี้ก็บ่เข้าใจกันหรอกว่า
เดี๋ยวเจ้าว่าเข้าใจเตี๋
เนี่ยมึงมีลูก
บ่
ยเดียเออเออเออ
มึงไปขี่จะว่า
มันจนหัวงอก
อธิบายอธิบาย
ออกมึงเข้าใจบ่คันหัวงอกจะว่าขี่กันจะว่าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มึงจะ
เดี๋ยว
เออเออ
บ่มึงเข้าใจ
เดี๋ยว ไปฟังใกล้ๆกัน
นั่นล่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
เอาไปฟังหลวงพ่อ มันน่ะมันมัน
มันจนหัวงอก
มันฮอดมือออก
เออ
ออกจนมือตาย
มันขี่จนฮอดมือออกว่ะ
บ่แม่นมันจนหอนมือออก
บ่มันน่ะเขาบ่มันเนี่ย
เออ
หัวงอกหอนมือตาย
ฮอดมือออกเนี่ยมันแปลว่าหยัง
เออ
เอากันหมดมื้อหมดคืนนั่นล่ะจนว่าเฒ่าพู้นแหล้ว
แม่นฮอดเบิดมือเบิดขึ้นได้อยากจังไดก็กินน้ำมันตัวของ
บ่แม่นมือบ่ขึ้นอยาก
เออ เอาตลอดแหม
บอกเนี่ยเข้าใจบ่ว่าได้ว่าเมียสิท้องสิแท้ง
อธิบายว่าเขา
มันสิออกได้ยังไง
บ่ชัดเจนเลยว่าคนไทยนี่
ลูกนอนน้ำน่ะ
เอามันมันออกมันนอนนั่นจังไหนมันอยู่ในท้องเนี่ยมันบ่เข้าใจเด้ว่ามันออก
อืม
กันเนี่ยน่ะน่ะมันนอนอยู่เนี่ยน้ำตัวมือน่ะ
เอา แสดงว่าเดี๋ยวนี้มันมามันตะกี้มันมันมันตะกี้นะ
เออพี่
ตั้งแต่มีทองนะหมายถึงว่าเขาไม่มีทองอะนะ
มันเอาน่ะนะ
มันแบบเดียว
มันบักมีท้องมีลูกนะมึงมีบักหนึ่งนะมึงเอาจะว่าหอนมันออก
บ่เคยเห็นดอกเดี๋ยวมันเว้าอย่างสั้น
ใจนะแม่มันนะ บัดนี้มึงสิห้องหมอฮอดมือตายนะมึงเข้าใจบ่
อืม
เอามันงอกแล้วบ่ทันฮอดมือดอก
นั่นละนั่นละมึงตายมึงจังเศร้าหันมาตายนี่นะนี่
สวัสดีครับมันพบกับพี่เดงง่วงงามก็ละ
โอ้ยมาเว้า
มื้อนี้
ใจเนี่ยตัวนี้นะ
อ้อมก้อม
พามากินจี้หนังครับพี่
นี่
เอากระห้องออกฮอดมือตาย
น้องบรรยากาศ ยามมื้อแลง
หันมาตาย
มันหัวงอกมันก็ฮอดมือตายนั่นน่ะ
บรรยากาศดีๆยามมื้อแลงครับก็
ที่จะว่าตาย
มื้อนี้พญมนจี้หนังมื้อนี้
ใจว่าได้ โอ้ยากเว้ามันเข้าใจแต่ว่าสอนเด็กน้อยเข้าใจง่ายก็นี่
คือเก่าล่ะบรรยากาศ นี่กำลังทุบหนังทุบหนัง โอ้ย
เออ
บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮา
มันมันพาต้องยาเปิดเกตที่จริงแล้วภาคปฏิบัติ
จี้หนังคือเก่าล่ะครับ
เก่งแล้วเว้ย
มื้อนี้ก็จี้หนังกินยามแลงจั่งซี้ล่ะ ฝนก็บ่ตกดอก
เอา
มาเบิ่งอันพ่อใหญ่นี่เลาเว้าหยังกัน
เนี่ย
เว้าหยังเรื่องหยังกันสองคนนี่
หอนมือออก
เว้าเรื่อง
อ๋อเว้าเรื่องอ๋อพ่อใหญ่นายเว้าหยังก่อหันเว้าหยังก่อ
พญานายว่า
เอาออกตายเขาเว้าซื่อๆคำก่อนคำทำ
เออเอา เอ้าเว้า
มัน มันฮอดมือออก
เออ
อิหยังก็ต่อไป
หัวงอกหอนมือตาย
หัวงอกฮอดมือตาย
เออ
เอา
พญานายว่าน่ะ
มันหมายความว่าจั่งใด
เออพญาเพิ่นว่า
เออ มัน
มันฮอดมือออก
มันฮ้อนมือออก
หัวงอกฮอดมือตาย
เออ
เพิ่นบอกพญาพญาเพิ่น
มันหมายความว่าจั่งใดอันนี้อันนี้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้โถครับพี่น้อง
เออเออตามพญานายเด้อ
นี่เอาผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
เพราะว่า
ผู้ลังคนเอาเพิ่น
เนึงๆไปเอาข้าวเหนียวไม่น่าเนี่ย
นอนหันมือออกหัวออกหันมือตายเพิ่นว่านอนน้ำกัน
พอแล้วเราลักหาแล้ว
ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
เนาะอันนี้มันยังว่าเป็นตาเบ้า
เออ
ปั้นใหญ่เติบเลย
ดอกยังให้เว้าทอเออคือเอาเอง
เออ เออคือเออ
เว้าแน่พ่อใหญ่เว้าจักหน่อยแน่
มันเว้าบ่ได้
ฮะ
บอกว่าได้มันออกโซเชี
เว้าได้เว้าได้
โอ้เขาเขา
ยลมันออกโซเชียล
เออเออคือไปซะนี่เขาหูจักแล้วล่ะ
บ่เป็นเขาฮ้อน เขาธรรมดาน่าสิกี้ไปใส่กุ้ง
เออ ฮ้อนมือออกพุ่นละ
ไก่เอาไก่เคียงกับ
อืม
ไป
พ่อ
หัวงอกซ้ำใดหัวงอกซ้ำใด
เอาใกล้เคียง
เขาไอ้เหนียวแหม่เขา
อ๋อ งอกทำไมผาคนละเนาะ
เขาเหนียวบ่เป็นเขาฮ้อนนี่
<laughs>
งอกจนเฒ่า
เขาธรรมดา
มันเบิ่งอยู่เด้
น่าจะเอาไปใส่กุ้ง
งอกก็ทัน
เอาก็งอก
อันนี้ก็บรรยากาศเฮาก็
ไม่ใช่แต่ง
พอยม้วนก็ทุบ
นั่ง
นี่ก็งอก
หนังสู่หมู่กินคือเก่าล่ะพี่น้องพุ่น
มีบ่สุกสู้ผู้ใดกินเลย
มาเลยนะ
อ๋อ ทุบกินผู้เดียวติ
อ๋อเหรอ กินกินหนังวะ
จี้หนังก็มี
มามาแจ้ล่ะ
มีอันรวงข้าวพร้อมมาพี่น้องมัน
เรา
มากับครูบ้านนอก ครูเปียกคือเก่าล่ะครูเปียกพุ่น
ครูเปียกคือเก่าครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เมาคือเก่า
รวงข้าว
ดวงข้าว
ครูบ้านนอกหากินดีดีครูเปียกก็เด้
ฉันเอง
อืม
หอดย้ำหากินอยู่ครับขอบคุณครับ
ไปม้วนกับทุบหนังเก่งเก่ง
ผู้เดียวอีกตั้งหาก
ผู้ใดอยากทุบเอง
สวัสดีครับ เอ็ม ที บ่ทันได้เมาหรอกครับเพราะว่าก็ อันมีขวดเดียวคนหาบตาพุ่นน่ะ มีขวดน้อยขวดเดียวหนึง
ไปแล้วไปแล้ว
หมดแล้วในคนละกล่องหนึง
คนละยี่สิบบาท
อืม
คนละสิบบาท
ถือคนละสิบบาท เพิ่นก็พอได้กินหนังครับบรรยากาศเย็น
น่าจะไปใช้กุ้ง
ๆช่วงนี้ฝนบ่ตกดอกร้อนพายุวิภาก็บ่เข้ายากเทีย
ใช้สามอัน
วิภาวดีรังสิต
ก็ปั้นหลังแม่ก็ปั้นหน้าเนาะ
กินกับหนัง
ก็ ก็ม่วนอยู่ครับยามมื้อแลงสิล่ะครับหลังจาก หลังจากอัน
ได้สดเดียวน่ะ
เอ่อไลฟ์สดเนาะ
จ้ะ
หลังจากที่อันทำงานมากอะมาสังสรรค์กันอย่างน้อยเว้านัวหัวม่วน ก็มีพญานายพญาป่องพญานายครูบ้านนอกครูเปียกบ้านนอกล่ะพญามนคือเก่านั่นล่ะ เออ เออ พญานายว่าแต่พญาเดชเด้ว่าอัน อัน ไฟหน้าบ้านก็บ่เปิดพะนะ
รถเปิด ประหยัดครับ วันนี้ไฟดับมาสั่น ดาตา
อยู่อั่น อยู่สารคามครับ อยู่พญาเดชอยู่จังหวัดสารคามอยู่อำเภอบรบือนี่แหละสารคามน้ำไม่ต้องเบิ่ง มีได้กินน้ำบ่ต้องดอก พญามนก็ทุบหนังดีดี หนังวัวอย่างดี
มามา
เออ
มาครับ
ไฟหนังไฟมา ทุบหนังไฟน่ะ
อยู่ไสครับอยู่อั่นอยู่จังหวัดใดพญาเดชก็อยู่
อันนี้หนังไฟน่ะหนังไฟ
อยู่อั่นอยู่สารคามนี่ละอยู่บรบือ
มามา เจอกัน
สวัสดีครับ
เราขาว
คุณอหย่างน้อบัดนี้ ภาษา ภาษาอั่น ฝรั่ง อ่านบ่ออก
ทำไม
บ่เอาบ่เอามันนะ พ่อใหญ่
เอาแต่มือยื่นไปแล้ว
พ่อใหญ่ว่าสันว่าบ่เอาว่านั่นว่าโอ้ยบ่เอาก็ยื่นมาแล้วว่า เออ
สักหน่อยเนี่ยหนังไฟหนังไฟอร่อยอร่อย
โอ้อยู่กรุงเทพ
อมควันอม
อยู่ไกลกันอยู่
อมไม่ควัน
พ่อใหญ่เดียอยู่สารคามนี่เนาะบ่เคยไปกรุงเทพเที่ยดอกพ่อใหญ่เดีย
ว่าแต่มันนุ่มอยู่มันนุ่มอยู่ หนังควายไม่ใช่หนังหนังวัวไม่นุ่มนะ
พ่อใหญ่เดก็อยู่แต่บ้านนอกคอกนานี่ล่ะ
ครับหนังวัวมันหนัง
อืมขังเมื่อกี้กินตัวขามเลย
บ่ได้ไปกรุงเทพจักเที่ยดอก
อืม
ที่ไอ้ที่คนลาวเขาทำทำอะไรนะน้ำพริก
อันนี้นุ่ม
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เพิ่น
น้ำพริกแล้วมีหนังด้วย
ไม่
มันมัน
เพิ่นเคย
นมได้อะ
ครับน้ำพริกหนุ่มแล้วมีหนังด้วยน่ะเขา
อยู่กรุงเทพเพิ่นเว้าไทย
อ่ะ
เขาใช้หนังควายนี่แหละ
อ๋อเหรอ
มันจะนิ่มกว่ากัน
อืม
เราก็คิดว่ากาก
ครับหนังวัว
หนังหนัง
หมู
ครับไม่ใช่กากหมูนะเป็นหนังควาย
วัวมัน
อ๋อ
อ๋อเอานี้เอาเอาส่งไปนู่นหน่อย
เออ
เอา
อันไอ้ที่อัน
เอออ่องกับนุ่ม
ไม่ร่อนเนี่ยเอาไปรด
เอา
ใส่
เอาเชียร์ไหนเชียร์ไหน
เหนือดิ
หนังควายเชียร์ไหน เชียร์ไหนหนังควาย
ของเหนือดิเออ
นั่นน่ะ
ไปอยู่
ทุบเอาที่มันไม่ไหม้ออก
ช่วงนี้อากาศเย็นๆนี่ครับเพราะว่าอั่นพายุว่าสิเข้าก็บ่เห็นเข้าจักเที่ยดอก
ใช่
อืม บรรยากาศดีๆอยู่
พายุก็อยู่ดอนนู่นแหละไม่เข้ามาหรอก
ก็คือบ่
อยู่นอกบ้าน
มาไม่ถึง
โอ้ยใบมนต์ก็ทุบกินผู้เดียวค้าคักกินนำแหน่
โอ้
นี่พี่น้องนี่นี่หนังที่ทุบแล้วเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่หนังหนังควายทุบแล้วโอ้ยพ่อใหญ่เดก็สิเว้าบ่ชัดดอก
หนังควายน้อย
หนังควายน้อย นี่นี่ <coughs>
ใช่หนังควายใหญ่มันจะ
มันจะหยาบกว่านี้
<coughs> นี่ เป็นแบบนี้ล่ะ
หนังควายน้อย
ไม่หยังน้อบัดนี้
นี่ยังไงเนี่ย
บ่อ่านบ่ออกซั้นดอกอยู่ไกลแหม
ภาษาอังกฤษเนี่ย
ขึ้นรถไฟฟ้า มากะ รถไฟฟ้าโอ้ยสารคามมันทางรถไฟเกิดว่าทันได้มีอยู่
ว่าท่านแล้วว่าท่านแล้ว
ทันได้เลี้ยวอยู่ทางรถไฟกำลังเฮ็ด
รถขันรถไฟฟ้า
อืม
สารคามมิตรตู้แอร์เย็นๆเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวสิไปฉลองรถไฟ
มา
สารคามอยู่ สารคามก็มีรถไฟฟ้า
รถรถแอร์เยี่ยมยบๆเหรอขี่หรือเปล่า
บรรยากาศบ้านเราครับ อั่นแบบ
รสชาติอร่อยนะเนี่ย
อืม
อืม
หนึ่งไปเปิดไฟบ้านนี้หนึ่ง
ที่จะป่องทำมา
กินเพลิน
บางลาไปเปิดไฟอยู่ประตูนี้บ้านเนี่ย
เออกินเพลินกินเพลินจะท้องมันอืด
อยู่ข้างเสานี่ล่ะ
ก็เมื่อกี้ก็เผามันสุดเป็น
อ่า
นั่งเคี้ยว
เสาหุ่นเนี้ยหุ่นเนี้ยเออ
เอาที่ไหน
มันโยก
ซ้ายมือซ้ายมือเออนั่นล่ะ
ที่ทุ่งนาเนี่ยเหรอ
อ่าใช่
เนาะ ทำอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
กินแล้ว
อืม
อืมเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
เรา
หนังก็เข้มเข้มครับเบิ่ง
กินแล้วยาย เช้ากินแล้วต้ม
อืม อืม
เข้มคักเข้มเนี่ย
ไม่ใหญ่ผู้หญิง
เห็นมือใส่
อืม
เข้มเด็พอดีเด็
อีก
ทำยังไง
ผู้หนึ่งเข้มพอดี
หนังเข้ม
อืม
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะ หนังเข้มๆก็ได้
อย่างเค็ม
เนี่ยตีจริงไรวะ
อืม
อืม
เออ
อืมก็จีกินละ ฮะ
มันจะบอกมาให้
กินนี่เนี่ยอิ่มนะ
เข้มดอก
หัวสะอ่อนไผดอกว่า
แต่ต้องกินน้ำเยอะ
บ่มาก็สร้างเถอะว่า
กินน้ำกินน้ำอื่นเยอะเลย
บ่งึดไผดอก คันเมาแล้ว เท่านี้เมาแล้วบ่งึดไผดอก
เปิดเดี๋ยวบ่เงินพอ
อืม
ไอออ
ฮะ บ่ เหลือหามัดว่าสามเขาแม่
ฮะ งูไปไหน
ไปแล้วเมียจะกินข้าวแล้ว
ครับครับไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
ไป
เมียจะกินข้าว
ได้อะไรกินแรง
ปลาย่างไอ้ปลานิลย่าง
อืม แซ่บๆว่าจะไปหาอยู่ไม่ได้ไปหาสักที
ไม่ต้องไปหาแล้วทำแล้วอ่ะ
ไปเที่ยวเล่นเอาทำที่ไหนทำใคร
ฮะ
เนี่ย
ก็ทำพอจะทนแล้วไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันหรอก
เฮ้ยเด็กก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้องก็นี่ล่ะก็อยู่น้ำตกน้ำทาอยู่น้ำบ้านน้ำเฮานี่ล่ะพี่น้องซุมโฮมเฮานี่ล่ะ
เรื่องตุ้มหัวมา ตุ้มหัว ตุ้มหัวมา
วิถีบ้านฮอกขอบคุณหลายๆที่เข้าที่มารับชมพญเดงัวงาม งัวพญเดก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าราคาตัวละ ห้าพัน ราคาถือถึงงัวได้เลี้ยงงัวก็ขาดทุน อืม วิถีบ้านนอกคอกนาจั่งซี้ล่ะ บ่เคยอยู่กรุงเทพกรุงไทยกรุงเทพกรุงไทยก็เข้าห้องไผห้องมัน แต่กี้พญเดก็ เคยไปอยู่ไปเฮ็ดก่อสร้างอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะ ไปอั่น พญานาย พญานาย มาเว้าเรื่องก่ออั่นไปเฮ็ดก่อสร้างให้ฟังแหน่ ไปเฮ็ดก่อสร้างอั่นบ่เอาเงินเดือนนะ สิเอาเบิกทีเดียวนะ บัดนี้เขาเลยบ่จ่ายเงินซ้ำนะพญานายตะกี้พญานายก็ไปพญาเดชไปนำพญานายล่ะตะกี้ พญานายบ่เบิกเงินนำหมู่ เออ วันนี้ก็เลยอั่น สิเอาเบิกเงินเทียเดียวมันเฒ่าแก่โกงซ้ำบ่ได้เงินซ้ำ เลยกลับมาบ้านซ้ำ อืม อยากได้เงินก้อน
ก้อนข่อยเฮ็ดให้ก็ได้
<laughs>
เอา บัว บัวไอ้แฟนพูดเองว่าไอ้มดมันยาย
ไป
มันยาย
โอ้ก็สันการยางดิ
รถไถ
เป็นน่ะตกว่ามื้อนี้ฝนน่ะ
โอ้
ฮะ
ที่อยู่ไอ้ วันปั๊มปตทน่ะ
เออหลังป้อมผมต้อง
หลังปั๊มปตท
สันการยาง
แซ่บเลยเนาะ คือหนังเลย มากินจีหนังนะครับพี่น้อง
เอาพูดอะ
แซ่บแซ่บ
ไม่บอกไหมฮะ
เอาหมูบ่ซื้อมากกว่านี้บ่ซื้อมา
เฮ้ยบอกไปซื้อเรา
ของเรากินเขาแล้ว
มากินจีหนังนำกันแซ่บแซ่บมื้อนี้
แล้วเขาจะเอาเงินสดไว้จ้ะ
พ่อใหญ่อั่น
เซ็นมาแต่
มนต์คือเก่าล่ะ พ่อใหญ่มนต์เป็นคนทุบคือเก่าพ่อใหญ่มนต์ทุบหนังแซ่บ
เอาเงินสดไว้เซ็นมา
อหย่างเช่นนะ
เรา
บ่ได้
นี่
ผู้ใด
สไคร
เอาไปไม่อีกจังหละขวดน้อยหนึงไป
เอาบ่ครบรอบ
ของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่บัดนี้มึงเอามาใส่นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ไปใส่
ว่าสั่น
ลบไปว่าขวดน้อยหนึง
อืม
เขียนของชื่อพ่อใหญ่นั่นน่ะมันไม่ยากอหยัง มึงมึงกินกิน
หนึ่งเอาถุงไม่น่าแน่น่าจะไปกินของเขา
อืม มึงเอาไปเกี่ยวเองไว้กินของเขา
อืม ว่าทุบยากก็รอเดียวมาสิ กี้หนังกี้หนังพี่น้อง
เอามาของพ่อใหญ่ไปเขียนไว้ก็ได้
หนังควายหนังบัฟฟาโล
แต่มึงเอามาใส่พ่อใหญ่ปั๊บพ่อใหญ่ไปใส่นี่เขาจบ ได้
ขายอยู่
ได้บ่ต้องไปเว้าเรื่องอื่นเลย
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เออ
ขายบ่ดีก็เลยไป
ต้องไปเว้านั่นหรอกพ่อใหญ่มันมีเงินหรอกเนี่ย
เราหลี
เขาตัดน้ำตัดไฟ
เราหลี
กินแต่ว่ากินเป็นไงเดี๋ยวคอยได้กินก่อนละพ่อใหญ่มดน่ะ
ไฟก็บ่มีอะไรลักใส่
รักใช้น้ำอาบ
คือเขาไปจ่อลักใส่นะ
ตั้งแต่ในเสาทายอยู่บ่พอนี่
บ่ ได้ไป
หนังมัน
ไล่สวนเนาะ
เลยล่ะ
โหไรสดบ่
อืม
ว่าสวรรค์ทานพ่อใหญ่มนต์ครับพี่น้องผู้ใดสั่งทานเนี่ยสั่งพ่อใหญ่มนต์มึงเนี่ย
บ่ขายดอกวะ
ทานหงมาครับ
อืม
พี่น้อง
ย่านคนได้ใส่ท่าน้ำ
สอบละไอ้ร้อยห้าสิบครับ พี่น้อง
ขายบ่ขายบ่ขาย
ทาน
ท่านไฟมันบ่ขายแต่ว่าท่านไฟนี่เราขายอยู่
ทาน ทานไม่เต้
เอาไม่ตัวเทียมเนาะ
<laughs>
ทานทานพ่อใหญ่มนต์ทานไม่เต้
ขายตัว
ครับทานไม่เค็งครับ
ไฟดีเราขายแต่ไฟมันนี่เขาเขาใส่
ฮะ ทานไม่เต้ครับทานไม่เค็งแม่นบ่ครับไปคงบ่ครับพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
ของดีเนาะบ่สักขาย
แต่จริงๆ บ่มี บ่มีไอ้
ไว้เดียวเอาไม้ลำปอสิเนาะเอาปอทานขาย
เนี่ยว่าเค็งมัน
<laughs>
เนาะ
ไม่ขายรถแล้ว เผาแบบนี้ขายไม้ซ้ำสานั่นแหล้วเผาขายอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ยัง
ไม้ซ้ำสา
แม่นบ่พอ
อืม
เออไม่ทำสาเป็นไงกันจากไอ้สามีจันทร์เนี่ย
บ่เอาแล้วมันอยู่ไกลเพิ่น แต่อยู่นี่เพิ่นบอกให้ไปตัดเอายังบ่ได้ไปเอาเพิ่นอยู่น่ะ อยู่ใกล้ๆน่ะง่ายๆ
เป็นมองเขาบ้านเขา
เนาะ
บรรยากาศยามมื้อแลงกินจี่หนังแซ่บแซ่บ
เมาแล้วเมาแล้วเอ้ยขนเพราะลำไรเนี่ย
เอาพี่น้องก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน
เอายัง เอาบ่
โอ้ยวันนี้เด็กก็เป็นวินๆแล้วล่ะ
มาแถวอื่นขนหลายปานไหนก็คือหมุนซ้ำ
สวัสดีครับ
มาซ้ำนี่ขนเนี่ยบ่เป็นไง